บูชา สักการะพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมา ตลอดจนแม่พระธรณีแม่พระคงคา ท่านเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายซึ่งสถิตอยู่ณบริเวณแห่งนี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้ากราบสักการะบูชานี้จงคุ้มครอง ข้าพเจ้าและทีมงานบอยเศรษฐีนาคราช ให้ทำงานประสบความสำเร็จ ด้วยดีตลอดไป สวัสดีครับ ผม มหาแดงเศรษฐีนาคราช มันจะตะกุกตะกักหน่อยท่านผู้ชมรถมันจะเฉียวเอาตอนนี้ผมอยู่บนถนนใหม่เลี่ยมเลย เพื่อพาท่านผู้ชมมาชมที่ดิน ที่สวยแปลงหนึ่งเป็นที่เปล่าที่เปล่าๆเลยนะเนื้อที่15 ไร่ 1 งาน 73 วานะครับให้ท่านผู้ชมชมถนนก่อน ถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนใหม่เลยไม่ใช่เล่นๆนะท่านผู้ชม มันเข้ามาทาง พอถึง มันใกล้แยกซับเหล็กอ่างซับเหล็กอะ ก่อนที่จะเข้าอ่างซับเหล็กแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาถนนเส้นนี้ เหตุที่เขาทำใหม่เพราะว่าถนนเส้นนี้มันมีสนามกีฬาใจฟ้าอะคาเดมี่ เป็นสนามกีฬาของจังหวัดลพบุรีซึ่งเขาขยายออกมาสร้าง นอกตัวเมืองหน่อยเพื่อจะได้กระจายความเจริญ มาสู่พื้นที่ชนบทที่ดินตรงเนี้ยตรงที่ผมจะพาท่านผู้ชมชมเนี่ยอยู่ที่ตำบลนิคมสร้างตนเองนะครับ ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ ห่างจาก ผมเอากรุงเทพก่อนนะเพราะว่าส่วนมากแล้วท่านผู้ชมจะมาทางกรุงเทพกันห่างจากกรุงเทพเนี่ยยึดตักตึกเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยประมาณ146กิโลนะครับมาถึงที่ดินแปลงนี้เลย แล้วก็ จะห่างจากตัวเมืองลพบุรี16กิโลนะครับ สำหรับอ่างซับเหล็กที่ผมเรียนในตอนต้นคลิปอ่ะห่างจากตรงเนี้ยกิโลครึ่งเท่านั้น นะครับ ห่างกิโลครึ่งแล้วก็ห่างจากอำเภอพัฒนานิคมเนี่ย34กิโล นะครับ เนื้อที่ทั้งหมด15ไร่1งาน73ตารางวานะครับเป็นที่เปล่าเลยซึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมชม แล้วก็พูดคุยกันมันมีข้อนำเสนอข้อเสนอแนะมากมายข้อดีของที่ดินแปลงนี้คือติดถนนลาดยาง ติดสนามกีฬาท่านผู้ชมเห็นไหมฮะสนามกีฬาเขียวๆนู่นน่ะ ห่างจากที่ดินแปลงเนี้ยประมาณ500เมตรเท่านั้นน่ะ500เมตรเนี่ยท่านจะถึงสนามกีฬาเลยสนามกีฬาซึ่งกำลังสร้าง เป็นสนามกีฬาซึ่งภายในเนี่ย มีสนามย่อยแยกตามประเภทของกีฬาเนี่ยประมาณ6สนามเลยนะครับ สนามใหญ่แล้วก็มีสนามย่อย6สนามแล้วก็จะมีโรงพยาบาลซึ่งรักษาผู้ป่วยทั่วๆไปด้วยนะครับสรุปก็คือที่ดินแปลงนี้ใกล้ที่เจริญใกล้สนามกีฬาใกล้โรงพยาบาลนะครับ ใกล้อำเภอ นะครับเพราะว่าห่างจากอำเภอพัฒนานิคมเนี่ย ไม่มากนะครับแถวนี้มันก็ติดกับโคกตูมฮะของจังหวัดลพบุรีนะครับ ที่ดินแปลงนี้ข้อดีอีกอย่างคืออยู่แวดล้อมอยู่ในธรรมชาติที่สวยงามแวดล้อมด้วยวิวภูเขาเลยนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นทางด้าน ขวามือของผมเนี่ยเขาเรียกว่า เขาตะกร้า ก็เป็นภูเขาที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ มี พระเกจิซึ่งท่านมรณภาพไปนานแล้วชื่อหลวงปู่เหลือนะครับ ท่านก็อยู่ที่เขาตะกร้านี่แหละก็ เป็นสถานที่ที่ประชาชนมักจะมาสักการะบูชากันแล้วก็บางทีก็จะเห็นค้างคาว นะครับจะออกมาเป็นพันๆตัวเลยเนี่ยที่มันอยู่ในสารคดีท่องเที่ยวอ่ะ ถ้าท่านผู้ชมเคยดูสารคดีท่านผู้ชมจะเห็นว่าค้างคาวที่ เขาตะกร้าลพบุรีเนี่ยมันออกมืดฟ้ามัวดินเลยนะครับถึงเวลาเขาเนี่ยแต่ว่าไม่รบกวนใครนะผมเคยคุยกับชาวบ้านแถวนี้แล้วค้างคาวที่นี่เขาไม่มารบกวน ผู้คนนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมลอง ครับผู้ชมลองดูทั่วๆไปนะปลายที่ท่านผู้ชมจะเห็นภูเขาที่มียอดแหลมๆเห็นไหมฮะ เขาเรียกเขาชีจันเอ้ยไม่ใช่ชีจันอยู่ชลบุรี เขา หมุดเขา จีนแล โอ้โหผมมัน จำชื่อภูเขาสับสนกันเขาเรียกเขาจีนแลของจังหวัดลพบุรีนี่แหละ นะครับท่านจะมองเห็นชัดเลยเห็นแม้กระทั่งพระพุทธรูปซึ่งประดิษฐานอยู่นั่นฮะตรงหว่างเขาเห็นไหมฮะพระพุทธรูปขาวๆเนี่ยสำหรับ ที่ดินแปลงนี้นะท่านจะเห็นวิวภูเขารอบเลยนะครับอากาศดี ที่ดินแปลงเนี้ย ตอนนี้ผมกำลังเดินเข้ามาทางปลายที่นะด้านหลังของผมเนี่ย เป็นด้านที่ติดถนน80 เมตรเลยนะครับแปลงนี้ติดถนน80 เมตรแล้วลึกไปเนี่ย200 เมตรนะครับเป็นเนื้อที่15 ไร่ 1 งาน73 ตารางวา ด้านที่ติดถนนเนี่ยด้านหลังผมเนี่ยเป็นทิศตะวันออกนะครับคือเช้าขึ้นมาเนี่ย ท่านจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้น ตรงหน้าที่ท่านพอดีเลย นะครับ ก็นับก็เป็น บรรยากาศที่ดีล่ะ ตรงนี้มันเป็นที่โล่งเลยที่โล่งเนื้อกว้าง15 ไร่ 1 งาน73 ตารางวาเนี่ยท่านผู้ชมลองชมรอบๆก่อน เป็นวิวภูเขาเป็นวิวต้นไม้ทั้งหมดเลย นะครับ ผมก็พูดซะเพลินเลยลืมแนะนำวันนี้มากับทิศอึ่ง ทิศอึ่งดำดี
ผมก็ปล่อยให้พูดไปก่อน
เขาประหยัดพลังงานเขาทิศอึ่ง
โอ้
แหม
ติดต่อกันหลายวันเลยลุงมาหา
ครับนี่ต้อง
เล่นซะแย่เลย
วันนี้ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมต้องใส่ชุดธรรมดาแล้วเพราะว่า ชุดที่มาหาใส่ทุกวันทุกวันนั้นโอ้โหมันลุยหนักมากเลยทั้งฝนทั้งฝุ่น
ให้มันพักบ้างเนาะ
แดด เหงื่อใครถอดออกมาตั้งได้เลยอ่ะแข็งเลยเวลาเหงื่อแห้งแล้วนะท่านผู้ชม
ใช่
แปลงเนี้ยท่านผู้ชมมันเป็นที่ดินว่างๆนะของเดิมเนี่ยเจ้าของเขาทำไอ้ไร่ข้าวโพดแต่ตอนนี้เขาไม่ทำแล้วล่ะ เขาต้องการที่จะบอกขายมาปรึกษาทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชว่ามันพอจะทำอะไรได้ไหม เพราะว่าเขาขายถูกๆนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมลองดูราคาหน้าเพจแล้วลองพูดคุยกับทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชดู
ใช่ แล้วมันอยู่ คือไม่ได้แหล่งชุมชนเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามันก็
มันก็ไม่ไกลชุมชนนะคุณอึ่งเดี๋ยวจะให้คุณอึ่งแพนให้รอบๆเลยท่านผู้ชมจะเห็น
นั่นแหละ
เขาเรียกอะไรล่ะบ้านเรือนประชาชนเยอะเลยนะครับ บ้านเรือนประชาชนเยอะเลย เนี่ยรอบๆเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ไม่เหงาท่านผู้ชมเพราะว่าตรงเขาตะกร้าเนี่ย ห่างที่เราไปนิดเดียวเองซึ่งผู้คนเข้ามาทำบุญทำทานอะไรกันมาสักการะบูชามาดูค้างคาวออกจากถ้ำบ้างอะไรบ้างเนี่ยท่านผู้ชมไม่เหงาหรอกแล้วตรงเนี้ยมันใกล้สถานที่ท่องเที่ยวก็คืออ่างซับเหล็กซึ่งมันห่างไปกิโลครึ่ง
อ่า ใช่ อ่าครับเหล็ก ใช่
แล้วรอบๆอ่างซับเหล็กเขามีรีสอร์ทมีอะไรหลายที่เลย
อ่า
แล้วถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ไปอ่างซับเหล็กไง
ใช่ช่วง ฤดูท่องเที่ยวเนาะ
ครับ
คนมากมายเลยอ่ะ
เนี่ย ถนนเส้นนี้ที่สร้างใหม่ๆก็คือเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนั่นแหละ
อ่า
เพราะว่านักท่องเที่ยวจะมาเยอะถนนเส้นนู้นเส้นเดียวเนี่ยรถมันแออัดและก็ให้มาเข้าทางด้านนี้บ้าง
ใช่ ครับ
ทางด้านเนี้ย ถนนใหม่ๆเนี่ยมันก็จะอ้อมเลาะเขาตะกร้าไปออก สนามถนนที่ผ่านสนามกีฬาอีกด้านหนึ่งอันนี้เราอยู่เนี่ยเราอยู่ด้านสนามกีฬาอีกด้านหนึ่งนะแต่ผมไม่ทราบว่าตรงนี้ด้านหน้าหรือด้านหลังนะ
ได้ใช่ ใช่
เนี่ยมันก็จะอ้อมไปถึงสนามกีฬาอีกด้านหนึ่งของสนามกีฬานั่นเองนะครับ คือรวมแล้วถนนเส้นนี้คือเขาสร้างให้วนอยู่บริเวณนี้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมลองคิดดูที่ว่าที่แปลงนี้มันอยู่ในชัยภูมิที่เหมาะนะไม่แออัดนะท่านผู้ชม
แออัด บรรยากาศก็ดี
ครับ
วิวภูเขาก็สวย อืม
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเนรมิตที่ดินแปลงนี้ได้เลยเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าจะทำอะไรดี
อ่า
นะครับที่ดินกว้างๆเนี่ยเป็นที่ดินว่างเปล่าเลย เตียน15 ไร่กว่าเนี่ย ท่านผู้ชมจะทำอะไร15 ไร่เกือบ2 งานอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยว
ครับ
ลุงมาหาจะไล่มนต์เส
เดี๋ยวดู
ก ว่าจะทำอะไรได้บ้างเนาะ
ครับคือมาหาเนี่ยมาหามีความคิดไงก็เลยเอาความคิดมาลอง แพร่หลายสู่ท่านผู้ชมสิ
อ่า
ว่าจะมีความเห็น สอดคล้องกับมหาไหมหรือจะแตกแยกว่าทำอย่างนู้นดีกว่าอย่างนี้ดีกว่ายังไงนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเรามาดูกัน ผู้ชมผมเรียนท่านผู้ชมว่าที่ดินแปลงนี้มันเป็นที่ดินเปล่า ยังไม่มีอะไรเลยมันเหมาะสำหรับที่เราจะใส่ความคิดลงไป
อ่า
ก็ขอแนะนำท่านผู้ชมที่ ไม่รู้จะทำอะไร แล้วก็อยากจะพักผ่อนหย่อนใจ
ครับ
เรามาปลูกบ้าน พักตากอากาศกันทิ้งไว้ดีไหม
ก็ได้เนาะเดี๋ยวเราลองมาหาลองเสกเลยดิ
มี ยังไม่เสกเอาแบบที่ให้ท่านผู้ชมดูเลยนี่เดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูนะ
อ่า เอาแบบนี้นะ
สมมุติว่าด้านหลังเราเนี่ยเป็นวิวภูเขาอย่างที่ผมนำเรียนแต่ต้นนะ
อันนี้ก็ อ่า
ท่านผู้ชมก็มาปลูกบ้านสไตล์รีสอร์ทเลยเห็นไหม
บ้านกองฟางอะไรเงี้ยนะ
ครับบ้านสไตล์รีสอร์ทเลยท่านผู้ชมเห็นไหม
เขาเรียกบ้านมุงแฝก
ท่านก็ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรล้อมๆไว้ให้มันให้ร่มเงาให้ความร่มเย็นไง
ใช่
แล้วเพื่อสร้าง บรรยากาศให้มันน่าพักผ่อนตากอากาศไงท่านผู้ชม
อืม
นะครับเนี่ยอาจจะมีกองฟางมาประดับ
อ่า
ปลูกกล้วยขุดสระน้ำขุดอะไรนะฮะ
อ่า
นะครับ เนี่ย อันนี้เป็นรูปแบบที่ทางทีมงานเราอยากจะ
นำเสนอบ้างเถอะ
นำเสนอเพื่อปลุกความคิดไงว่าทำแบบนี้ไปจะเป็นยังไง
ใช่
นะครับเพราะว่าที่นี่สามารถทำได้นะมีไฟฟ้านะไฟฟ้าใกล้แล้วนะครับเพราะว่าถนนใหม่มาเนี่ยเขากำลังขยายเขตไฟฟ้าอยู่นะครับเนี่ยท่านก็สามารถจะเนี่ยอันนี้เป็นกล้องวงจรปิดใช่ไหม
อ่า ใช่ทันสมัยขึ้นมาหน่อย
เนี่ย มาติดได้
อ่า
เพราะว่าด้านหน้าที่เราเนี่ยมันเป็น อ่างซับเหล็กซึ่งผู้คนจะต้องผ่านแถวนี้อยู่แล้วล่ะมันใกล้ความเจริญซึ่งอีกหน่อยจะมีผู้คนมาแล้วถ้าเขาเห็นท่านผู้ชมมีบ้านพักตากอากาศอย่างเงี้ย
อืม
บางทีเขาอาจจะต้องจอดถ่ายรูปนะท่านผู้ชมลองปลูกสวยๆ
ใช่ เพราะมันหาดูยากนะแบบ หลังคามุงแฝกมุงจากพวกนี้นะ
ครับครับ เท่านั้น พอปลูกไปได้แบบนี้แล้วใช่ไหมเนี่ยมีขุดสระปลูกกล้วยปลูกอะไรเนี่ย
อ่า
ท่านก็หาอะไรมาประดับไว้ ทำที่นั่งเล่นทำศาลาเล็กๆเห็นไหมฮะนั่งเล่นมีแวด
อ่า
ทิวไม้ที่เราสร้างขึ้นแล้วเอามาปลูกเนี่ยเอาไม้ล้อมมาตั้งเข้าอะไรเข้า
อ่า
นะครับพอมองเลยด้านหลังนี้ไปเราจะเห็นวิวภูเขาเห็นไหมฮะ
ใช่นี่สวยๆเลย
วิวภูเขาเนี่ยด้านหลังด้วยด้านข้างด้วย แล้วมาประกอบกับที่ที่เราสร้างมันขึ้นมาเนี่ย
โอ้โหสุดยอดเลยนะ
มันจะเหมือนวิมานเลยวิมาน
ผมว่า
คือ
ใครเห็นใครก็อิจฉานะ
ใช่ครับเพราะว่าเราแต่งให้สวยด้วยแล้วธรรมชาติยังเป็นใจให้เราด้วยมีภูเขามีอะไรมาสร้างมาเสริมให้มันดีขึ้นนะครับ
อืม เจาะบ่อบาดาลได้ไหมแปลงเนี้ย
เนี่ย ได้สิครับตรงนี้
ออกนะน้ำออกนะ
มีฮะมีน้ำประปาเจาะน้ำประปาได้ไม่งั้นบนเขาเขาจะทำยังไงอ่ะใช่ไหม
เออ เออใช่
<laughs> นะฮะพอปลูกขยายก็ท่านผู้ชมสามารถตกแต่งได้เลย
ใช่
เนี่ยที่ดินแปลงเนี้ยยกทุกอย่างมาไว้ที่นี่เลย
อ่า
อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะอวดสายตา ผู้ที่ผัดสัญจรผ่านไปมาหรือนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย
ใช่ ใช่
ด้านหลังที่หลบมุมหน่อยท่านก็สามารถที่จะ ปลูกของกินของใช้ในครัวเรือนของท่านได้เลยนะครับ
อ่า
นี่อันนี้เป็นหัวข้อนำเสนอของเรานะครับ เนี่ยทำให้มันสวยๆเงี้ยมันก็น่าอยู่น่าอาศัย หรือว่าท่านคิดว่า คิดว่ายังไงดีท่านผู้ชมเนี่ยเป็นการนำเสนอนะ
อ่า
เนี่ยปลูกบ้านสไตล์แบบเนี้ยมันเหมือนคล้ายๆรีสอร์ทแต่ว่าเราไม่ได้ให้ใครมาพักนะเราปลูกเพื่อพักตากอากาศ
อ๋อ
เห็นไหมฮะแต่งสวยๆเนี่ยด้านหลังจะเป็นวิวภูเขานะ ถ้ามาผนวกรวมกับ ที่ของเราท่านผู้ชมเห็นไหม
แบบนี้นะแบบนี้คล้ายๆสไตล์แบบนี้
เนี่ยมีบ้านเห็นไหมฮะ
อ่า
แล้วพอ มองผ่านหลังบ้านเราไปเนี่ยจะพบกับ
ภูเขา
ภูเขาเขาเรียกภูเขาเขาจีนแลของจังหวัดลพบุรีก็มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่บนนั้นล่ะ
อ่า
นะครับ หรือท่านผู้ชมคิดว่า ไม่ชอบแบบเนี้ย จะใช้ชีวิตแบบ เศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทฤษฎีใหม่เราก็สามารถจะเนรมิตให้ท่านได้ณบัดนี้เพียง
อือหือ นะครับ ก็เนรมิตขึ้นมาเนาะ
ครับครับ เป็น เขาเรียกเศรษฐกิจแนวใหม่ไงเศรษฐกิจพอเพียง
อ่า อ่า
อยู่แบบพอเพียง
ใช่
นะครับทำมาหากินไปไม่ต้องเอา หวังอะไรให้มันมากมาย
ใช่
นะครับหรือท่านเห็นว่ามันใกล้สถานที่ท่องเที่ยวใกล้อ่างซับเหล็กใกล้เขาตะกร้าคนจะมาดูค้างคงค้างคาว คนจะชอบบรรยากาศแถวนี้เพราะเราตกแต่งไว้สวยแล้วท่านจะ ทำเป็นรีสอร์ท
อื้อหือเสกอีกแล้ว
ครับที่สร้างรีสอร์ทไปแล้วท่านยังเห็นว่ามันธรรมดาไปรีสอร์ทพักค้างคืนวันหนึ่งไม่กี่สตางค์ เก็บทุกวันทุกวันมันเบื่อ สร้างบ้านพักตากอากาศเป็นล็อกล็อกหลังๆขายเลยดีไหม
อืม
ตามรูปแบบที่มหาจะเนรมิตให้ท่านดูนะบัดนี้นะครับ
นี่นะครับโอ้โหสุดยอดจริงครับมหาวันนี้มาเสก
ครับ
ให้ท่านผู้ชมชมเลยเนาะ
มาหาดูลองดูตามความคิดของมหาบางแดดร้อนมัน
ลองดู
มหาก็เลยค่อนข้างจะ ฟุ้งซ่านหน่อยมีความคิดอะไรมากมายครับ
ผิดเพี้ยนไปแล้วครับ
นอกจากที่มหาแนะนำท่านผู้ชมแล้วนะ ท่านผู้ชมคิดว่าที่ดินแปลงนี้ถ้าเป็น ท่านผู้ชมมาจับจอง ท่านผู้ชมจะทำอะไรดี หรือท่านคิดว่าไม่เอาแล้วตามแนวคิดมหาทำธุรกิจที่มันเห็นเงินกองโตๆท่านสามารถทำได้ณบัดนี้เลยครับเพียง
เงินมาเลยครับเป็นไงโอ้โหสุดยอดจริงมหา
ครับ
ท่านจะเห็นเลยนะครับว่า ความเจริญความเขาเรียกอะไร
ครับ
ของพื้นที่นี้เนาะ
ครับ
มันก็
คือ ธรรมชาติล้วนๆเลยอยู่กับธรรมชาติล้วนๆอยู่กับวิวทิวทัศน์วิวภูเขา
อ่า ใช่
ซึ่งที่ดินที่มีขนาดกว้างแล้วก็โล่งเตียนแบบเนี้ย มันเหมาะสำหรับจะใส่ความคิดที่ท่านผู้ชมได้จินตนาการไว้ไง
ใช่ อ่า
ท่านผู้ชมอาจจะเขียนใส่กระดาษจะวางไอ้นู่นไอ้นี่จะทำธุรกิจอย่างนั้นอย่างนี้
ใช่
สถานที่นี้ตรงนี้ยังเหมาะมากๆเลยเพราะว่ามัน ธรรมชาติมันช่วยไง ธรรมชาติช่วยส่งมีภูเขามี วิวภูเขามีใกล้สถานที่ท่องเที่ยวใกล้สนามกีฬาใกล้อ่างซับเหล็กสถานพักผ่อนหย่อนใจอ่างซับเหล็กนี่ท่านผู้ชมบางท่านยังไม่เคยมาเป็นทะเลสาบ
อ่าน้ำจืด
กว้างน้ำจืดนะฮะกว้างใหญ่เลยมีชายหาดเหมือนบางแสนพัทยานี่แหละ
อ่า ใช่
ก็เป็นที่ที่ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังนิยมกัน นะครับ ก็ขอฝากท่านผู้ชมไว้แปลงนี้15 ไร่1งาน73 ตารางวาราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพง
อ่า ครับ ตามหน้าเพจเลยเนาะ
ครับ ท่านอยากได้อะไรอยากจะทำที่ดินแปลงนี้ยังไงเนี่ยท่านสามารถจะเนรมิตได้ที่เหมือนที่มหา
อ่า ใช่
สร้างมโนภาพให้ท่านเลย
อ่าใช่
นะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ย อาจจะมีความคิดดีกว่ามหาอีก <laughs> คืออาจจะทำรายได้ได้ทำธุรกิจได้ดีกว่ามหาอีกก็เลยมหาและทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชก็ขอฝากที่ดินแปลงนี้ไว้
พิจารณา
ในความพิจารณาของท่านผู้ชมทั้งหลายก็แล้วกันเอานะครับ ที่ดินแปลงนี้มาไม่ยากนะครับแต่ว่าถ้าไม่อยากจะสับสนยังไงก็ติดต่อทีมงานบอยเศรษฐีนาคราชนะครับ
ใช่ ใช่
นัดเจอกันที่อ่างซับเหล็กก็ได้
อ่า
หรือที่
หรือ เทศบาลโคกตูม
ได้ครับได้ฮะเพราะว่าแถวนี้มันก็ติดกับโคกตูมนั่นแหละเพียงแต่ว่าตรงนี้เขาชื่อตำบลนิคม
ได้เหมือนกัน อ่า
สร้างตนเอง
อ่า
อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดลพบุรีนะครับ ห่างจากลพบุรีนิดเดียว ไม่ได้ห่างไกลความเจริญละ เอาละครับท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับแล้วก็ฝากที่ดินแปลงนี้ช่วยกันคิดช่วยกันดูว่าจะทำอะไรดีท่านอย่าไปห่วงเรื่องเศรษฐกิจว่าประเทศชาติเราจะ ทิศทางไหนดีอะไรดีเรามีเงินเรามาสร้างเรามาทำของเราไว้เลยฮะที่ดินแปลงนี้ราคามันถูกท่านก็มาสร้างธุรกิจของท่านที่นี่ได้เลยหรือจะทำเป็นที่พักอยู่อาศัยก็
เหมาะเลย
เหมาะครับคือท่านจะสบายใจเพราะมันแวดล้อมด้วยธรรมชาติอากาศดีนะฮะว่าหน้าที่ติดถนนเนี่ยด้านหลังผมเนี่ยตรงกับทิศตะวันออกเลยแล้วลมก็พัดมาทางนี้ด้วยนะครับก่อนถ่ายทำนี่มหายังวิ่งเก็บหมวกซะหลายหน <laughs> ลมมันแรงจริงเอาละครับขอจบคลิป การรีวิวที่ดินสวยๆว่างที่ดินว่างเปล่าสวยๆแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ถ้ามี คอมเมนต์อะไรคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะได้นำเสนอเพื่อความ กระจ่างของท่านผู้ชมอีกทีหนึ่งนะครับผมคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดี